สวัสดีค่ะทุกๆคนสมยศเจริญยนต์นะคะ วันนี้ติ๊กมาแนะนำตัวเครื่อง RT ร้อย ทั้งสองตัว อาจจะเห็นได้ว่าวันนี้มีเครื่องสองตัวเลยนะคะ ที่จะแนะนำคือเครื่องที่ติ๊กตั้งทั้งสองตัวนี้เป็น RT ร้อย ทั้งคู่สภาพภายนอกก็คือสภาพใช้งานได้ตามปกติ เป็น RT ร้อย หางบอลนะคะ สังเกตได้จากมีตำหนิปากมือควงทั้งสองตัวเลยร้านจะมาขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทั้งสองตัวเลยค่ะ ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สภาพการใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ น้ำมันเครื่องก็ยังดีอยู่นะคะ ใช้งานได้ตามปกติทั้งสองตัวเลยนะ หากมีใครสนใจนะคะ เครื่องราคาถูก จะบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นก็น่าจะได้เลยแหละ เพราะว่าอ่าช่วงนี้อะค่ะ เศรษฐกิจมันก็ซบเซานิดหน่อย มันก็เลยทำให้ลูกค้าที่อยากได้เครื่องราคาซอฟๆราคาเบาๆแต่ใช้งานได้ตามปกติทั้งสองตัว ตัวนี้เป็นหางบอล ตัวนี้เป็นหางแดงนะคะ ใช้งานได้ตามปกติทั้งคู่เลย เสียงเครื่องดีอ่าแรงดันดี ตัวมูเล่ก็ไม่มีเสียงออดไม่มีอะไร เครื่องยังไม่เคยเปิดทั้งคู่นะคะ เครื่องเดิมๆหมดเลยนะ ที่ร้านเป็นเครื่องเดิมค่ะ ตัวนี้ก็ยังดีอยู่สภาพดี เสียงของมูเล่ยังโอเคอยู่นะคะ เดิมๆไม่เคยเปิดทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวจะมีการติดคลิปให้ฟังนะคะ หากมีลูกค้าท่านใดอยากเอาเครื่องไปใช้ในนาไปตั้งวิทน้ำโดยที่ปล่อยทิ้งเลย ไม่ต้องห่วงว่าเออเป็นเครื่องแพงแล้วจะมีปัญหาอะไร ก็คือตั้งทิ้งไว้ได้เลยในราคาถูกๆ โดยที่ไม่ซีเรียสเรื่องปากมือควงบิ่น เพราะมันมีตำหนิบิ่นปากมือควงทั้งคู่เลย ตัวละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หากท่านใดสนใจทักแชทเข้ามาที่เพจสมยศเจริญยนต์หรืออ่าแอดไลน์ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ สมยศเจริญยนต์ ศูนย์ หก ห้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สาม หรืออีกเบอร์หนึ่งคือ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด ห้า หก ศูนย์ เบอร์นี้ก็โทรได้ค่ะ โทรเข้ามาคุยรายละเอียดได้ หรือจะเหมาสองตัวเลยก็ได้ ราคาเรายังคุยกันได้นะคะ หากเข้ามาที่ร้านรับเอง ร้านก็ยังมีส่วนลดให้ได้อยู่นะคะ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ